สวัสดีครับ ผมนาย Auttapan Mangsa รหัสนักศึกษา 6205095 หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมเครื่องกลประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 รหัสวิชา 11126013 Computer and Design ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะใช้คำสั่งของ Surface Tutorial Lofted Surface ดังภาพดังตัวอย่างมาดูเลยครับ เข้าหน้าต่างของ SolidWorks ครับผม จากนั้นในส่วนของ New Part ก็ในส่วนนี้เราก็ไปที่ การ ตั้งค่านะครับ ไปในส่วนของการตั้งค่า แล้วก็ Document ครับ ในส่วนของ Image Quality ก็ เปิดจุดเลยครับ กดโอเคครับ เอาในส่วนของหน้าต่าง อันนี้ครับ จากนั้นเข้าไปในส่วนของ Top Plane คลิกครับ Center Line ครับ Smart Dimension ครับผม 285ครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้ครับ 35 แล้วก็ ใช้ Center Line ครับ จุดนี้ขึ้นไป Smart Dimension ครับ 40 ครับ Center Line ครับ Center Line ครั้งครับ Smart Dimension ครับผม 40 ครับ เส้นนี้ 50 ครับ จากนั้นจากเส้นนี้มาถึงจุดนี้ 80 ครับ เส้นนี้ครับ 70 แล้วก็ใช้คำสั่ง Spline ครับ จุดนี้ จุดนี้ นี่ครับ โอเค กดที่เส้นครับ สามารถโยกตรงนี้ได้ กดจุดนี้ เป็น vertical ครับ แล้วก็ส่วนของตรงนี้ เป็น vertical ครับ จากนั้นใช้คำสั่ง mirror ครับ เราก็จะได้ ลักษณะอย่างนี้ครับ คือรองเท้า จากนั้น extrude ครับ 12 มิล นี่ครับ อย่างนี้ครับ จากนั้นไปในส่วนของ reference ครับ เลือก plane ครับ ในส่วนของ first reference ตัวนี้ก็เลือกเป็นแผ่นนี้ครับ แล้วก็ระยะห่างเป็น 80 ครับ กดโอเคครับ นั้นก็ใช้สเก็ตครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ Center Line ครับ เลือก Spline Line เลือก Smart Dimension ครับ 95 นี้กับจุดนี้ 30 ครับ ก็เลือกลายครับ 32 ครับ แล้วก็กำหนดให้เส้นนี้เป็นเส้นหลักครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง Spline ครับ เริ่มจุดนี้มาจุดนี้ กดพื้นที่ว่างนี้หนึ่งทีครับ แล้วก็มาจุดนี้ กดพื้นที่ว่างบริเวณนี้ครับ นี่ครับผม โอเค นั้นแก้ไขตรงนี้เป็น 29 ครับ ก็ คล้ายๆข้อเท้าครับผม จากนั้นออกจากสเก็ตครับ ในส่วนนี้ Hide ครับคลิกขวากด Hide ครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Front Plane Sketch ครับ ปลายลายครับ ซูมเข้าไปครับ กดยอดนี้ Control ค้างไว้ครับ กับเส้นนี้ ให้มันเอียกันครับ ด้านล่างครับ จุดนี้กับเส้นนี้เอียกันครับ จากนั้นก็ ปรับให้เหมือน ส้นเท้าครับ วันนี้ครับ งั้นออกจากสเก็ตครับ เลือก Front Plane Sketch เลือก Spline ครับ ESC ครับ แล้วก็ จุดนี้ Control ค้างไว้ครับ กับเส้นนี้ เหรียญครับ แล้วก็ จุดนี้ Control ค้างครับ กับเส้นนี้ปีเหลียครับ จากนั้น ก็มาปรับให้เหมือนกับ ปลายเท้าครับ ครับ สเก็ตครับ จากนั้นไปในส่วนของ 3D Sketch ครับ ก็ใช้ 3D Sketch แล้วก็ไปในส่วนของ Spline ครับ ผมวางไว้ประมาณนี้ครับ เสียวครับ 3D Sketch ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับผม จะเลือกบริเวณนี้ครับ อันนี้ครับ จากนั้นใช้คำสั่ง ไปที่ Manager Surface ครับ Lofted Surface ครับ ก็เลือก Surface นี้กับ นี่ครับ นี่ delete ออกกันครับ ครับผม อย่างนี้ แล้วก็ในส่วนของ Guide Curve ครับ เราก็จะมาเลือกเส้น curve ที่เราสร้างไว้ครับ ออกจากสเก็ตนะครับ ก็มาในส่วนของ Lofted Surface ครับ เลือกนี่ครับ Surface นี้ครับ Guide Curve เลือกเป็น curve นี้ นี้ curve นี้ แล้วก็ curve นี้ครับ กดโอเค ไปได้อย่างนี้ครับผม จากนั้น เราจะมาสร้างในส่วนของรูสายครับ เลือก plane 1ครับ สเก็ตใช้เป็น corner rectangle ครับ Smart Dimension ครับ 12 นี่60ครับ ก็ใช้เป็น Center Line จุดกึ่งกลางครับ กับจุด Origin ทีนี้เป็น Horizontal ครับ แล้วก็เส้นนี้ 58 ครับ เส้น center line ครับ ใช้คำสั่ง circle ครับ 4 มิลครับ แล้วก็ โดนค้างครับ equal กันครับ ก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension ครับ วงนี้ครับ วงนี้ห่างกัน 10 ครับ นี่เป็น 50 ครับ คำสั่งลายครับ จุดนี้ครับ กดปุ่ม A แล้วก็เปลี่ยนเส้นนี้เป็นเส้นประครับ จุดนี้กับจุดนี้ห่างกัน 5 ครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง mirror ครับ เลือกสีวงนี้ แล้วก็เส้นครับ ผมเลือกเป็นเส้นนี้ครับ กดโอเค จากนั้นใช้ Surface ครับ Trim Surface ก็ remove ก็เลือกหน้านี้ครับ เลือกดูทั้งหมดครับผม กดโอเคครับ เราก็จะได้หน้าต่างมาแบบนี้ครับ ของพื้น เราก็เลือก Apply เป็น Rubber ครับ วันนี้เราก็เลือกเป็นไฟเบอร์นี่ครับโค้ดครับ นี่ครับ เราก็มาคลิกเก็ตครับ เลือกทั้งส่วนครับ เป็นแบบด้านใน 1.5 มิลครับ มันก็จะขยายเข้าไปด้านในครับ รีวิวเราย้อนกลับก่อนนะครับ ไปที่ Ticket ครับ 1.5 ครับ เลือกแบบด้านใน โอเคครับ พื้นเป็น Rubble ครับ ก็ตัวนี้เป็นโค้ดครับ นี่ ด้านใน ก็ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับครับ